อืมสร้างกินเขาเบิดบ่
เอ้ยมาเรือให้กันกินเลยบ่
เอาลูกชายเจ้าก็กินเขาไว้เนี่ย
ฮะเออกรอบอู้
อู้ ลูกชายยังคือโอ้โหคว่ำใช่ปะ
เนาะ
กินบ่ให้เหลือเลยมันจะกลัวพอกินเก็บกินพร้อม
สอนนี่เขาสอนไว้คนเราสอนไว้
โอ้สอนมาดีบ่
สวัสดีครับ
เอา เป็นยังไงล่ะหัวหน้า
เพื่อป้อนเขาลูกครับ
ได้ยังกินล่ะ
แกงจืดกับกล้วยครับ
เอาคือกินเขาง่ายแท้
เอาลูกผมกินไม่ยากเด้แต่ว่า
เอาสิ
ป้อนไปนี่สิอิ่มบ่สมันล่ะ
ได้ลูกเจ้า
นี่เด้ลูกข่อย
ได้
นี่เด้
ป้อนสร้างไงนะ
เออลูกข่อย
โอ้มันนั่งการ์ตูนอะไรนี่
เอออิ่มบ่จ้าว่านี่
เอานั่ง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 
เขาจะนั่งกินข้าวกับลูกไส้ข่อย
โอ้ปาดบ่ธรรมดาตัวเจ้านี่
ยังวะ
โอ้
มี
ป้อนเขาป้อนเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กิน
แกงจืด เดี๋ยวเขากินก่อน
ฮะโอ้กินยังไงล่ะ
นี่แล้วนี่
โอ้
เขาใช้กล้วยแล้วนี่
เป่าเป่าเป่าให้ลูกเนี่ยมันห่อนเนี่ยนะ
ลูกจะเฝ้าลูก
เอออย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอาเอาตักตักนี่เอาเฮ็ดมือดีเฮ็ดมือดี
เอาเอาเอาตักตักตักใส่ มือดี
เออนั่น
โอ้
ปาดตัวเดี๋ยวเดี๋ยวแกงกินของคน
ปฏิโท เออ
ของสร้างอันนี้
โอ้เอาเอาใบเขา
เดี๋ยว
เอาย้ำย้ำเลยป้อนเป็นคำเลย เอา
เฮ็ดมือดีเฮ็ดมือดี
มือดีเอาลูก
กินข้าวน่ะเวลากินข้าวเฮ็ดมือดี
โอ้
เออ
เสียบเถอะวะ คนสิได้กินบ่ไป
คนสร้างมันคนน่ะ
ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ลูกหลานตัวนี้
โอ้ลูกหลานนี่วะ
โอ
ห่วย
้ ลูกเทวดาตัวนี้
คืนเลยเด้อ เคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วยมันจะคาคอนะมันจะคันโอ้ยลูกไส้เอามาปอกเปลือกกันเอา
เอาเอาเอาคือว่าปอกเปลือกแล้วฮะนี่
เอา โอ้กินบ่ทันใจบ่ทันใจ
พอขี่ข้านเหรอวะ อืม
บ่ทันใจลูกบ่ทันใจ
การกินข้าวน้ำกัน
เอากินข้าวน้ำก่อน
โอ
เอาเอา
้
เออ
แซ่บแต่เนาะลูกหลา
กินเข้าไป หอมนะครับข้าวเนี่ยหอมหอม กิน เออเอา เอา โอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดมาเนี่ย ข่อยว่าข่อยเอามือข่อยป้อนลูกนี่มันนี่แบบโบราณนะฮะ แบบโบราณเขาจะ
ได้ได้ได้
นี่เลยครับอืม
ปั่นคำยังไงเนี่ย
ปั่นเขามันติดมือ มันคือติดมือวะ อาบัก
อาปากเอ้าป้อน
เออนะ
ปฏิโท ใช่เทวดาตัวนี้ เอาปล่อยเขากินเองนะเจ้าของมากินเขานี่เอา เอาปล่อยเขากินเอง
มันจะแค้นคอ
เอา เจ้าของกินเองเนี่ยฮะนี่
แต่เขาจะกินอันใด
เอากินวะคนเจ้าของไหม
มันคือมุนอุยปุยแท้บัดที่นี่
เอาตักตักกินน้ำสั่งลูก้
โอ บัวบัวกินเขาเองวะ
กินเขาเองแล้วปล่อยเขากินเองเลย
เอาเอามาใส่ซ่อนวะลูก
มาใส่ซ่อนแล้ว บ่บักลาก็กินเองเนอะมันถึงหิวเนอะเออ
เออเอา
เออกินแข่งกับสั่งไม่ได้กินเนอะเอา เออเอา อืม โอ้พี่น้อง อืมสร้างกินเขาเบิดบ่
เอ้ยมาเรือให้กันกินเลยบ่
เอาลูกชายเจ้าก็กินเขาไว้เนี่ย
ฮะ
เอา
มาเหลือให้กันกินได้บ่ โอ้อิ่มแล้วพี่น้อง
เป็นจาบจาบ โอ้
เออกรอบอู้
ลูกชายยังคือโอ้โหคว่ำใช่ปะ
เนาะ
กินบ่ให้เหลือเลยมันจะกลัวพอกินเก็บกินพร้อม
สอน นี่เขาสอนไว้คนเราสอนไว้กินข้าวอย่าให้มันหก
โอ้สอนมาดีบ่ มืออื่นได้ยังมากินละมืออื่น มืออื่นหาแนวใหม่ได้มืออื่น
นี่กับบูฮู
มือดีกินข้าวกับกล้วย
กล้วย กินกับเกลือก็ได้กินกับเกลือก็ได้
โอเคโอเค
กินกับอ้อยกินอะไรได้เนี่ย
เอาเด้อเดี๋ยวมืออื่นจะมาทายใหม่เด้อ
แมนแมนแมน
โอเคโอเค